อยากขายบ้านแต่ไม่รู้ว่าควรจะฝากกับนายหน้าดีหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะคุ้มไหม ต้องดูคลิปนี้เลย อสังหาเรื่องเล่า อี พี นี้นะคะ นานาจะมาตอบคำถามว่าทำไมเราถึงควรจะฝากขายบ้านกับนายหน้านะคะ แล้วคุ้มจริงๆหรือเปล่า หลายๆคนนะคะที่อยากขายบ้านเนี่ยก็ต้องเคยมีความคิดกันบ้างแหละว่าอยากจะขายเองทำไมต้องฝากนายหน้าด้วย แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เทรนด์การขายบ้านเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือตอนนี้ลูกค้าเนี่ยหันมาซื้อบ้านกับทางโบรกเกอร์เยอะขึ้นมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าการกู้แบงค์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนที่ซื้อบ้านในยุคสมัยนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจถึงจะมาซื้อบ้านกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้นะคะ ก็คือนายหน้าอสังหาให้ช่วยดูแลเรื่องการกู้แบงค์ให้นั่นเองนะคะ เหตุผลที่ควรฝากข้อที่สองนะคะ ก็คือบริษัทนะคะ หรือว่าโบรกเกอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีสื่ออยู่ในมือเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์บริษัทส่วนตัว หรือว่าจะเป็นต่างๆนานาที่เขาลงทุนในการทำสื่อซื้อสื่อให้นั่นเองนะคะ เป็นการเพิ่มโอกาสที่จะทำให้บ้านขายได้เร็วด้วยนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะก็คือปัญหาหลักๆเนาะ